สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันอีกวันนี้เป็นวันอังคารนะคะ อากาศสดใสแจ่มใสนะคะ วันนี้สดใสมากนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ วันนี้วรดาก็ได้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วรดาจะได้เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อผ้าคามแท้เลย พอดีคุณแม่ช่างท่านเพิ่งเอามาส่งนะคะ วรดาจะมายกแล้วก็พร้อมผ้าซิ่นสปาจิตรลดาให้ท่านราคาพิเศษเลยนะคะ หากท่านใดสนใจก็ให้ทักมาหาวรดาจากเบอร์โทร 0985142596 นะคะ ที่ลอยไว้ด้านบนนะคะ ช่วงนี้วรดายังไม่ได้ย้ายร้านขึ้นไปบ้านนะคะ เราก็ยังอยู่ในระบบเดิมนะคะ คือ 6 โมงถึงเที่ยงนะคะ ถ้าวรดาขึ้นไปทำกิจการอยู่บ้านแล้ว เราก็จะได้พูดคุยกันทั้งวันได้นะคะ ถ่ายรูปให้ดูได้ แต่ตอนนี้ก็ถ่ายรูปให้ดูได้ แต่ต้องเป็นเวลาก่อนเที่ยงนะคะ แต่ถ้าก่อนเที่ยงไม่ทัน วรดาก็จะถ่ายรูปให้ท่านตื่นเช้ามาอยู่แล้ว ไม่ใช่ปัญหานะคะ วรดาจะดูแล FC ของวรดาทุกๆคนนะคะ ให้สบายสบายเลยนะคะ วันนี้เราจะมาลงเสื้อคามแท้ให้ท่านในคลิปนี้ บวกคามแท้ เสื้ออัดกาวและสปายนะคะ เมื่อวานเนี่ยนะคะ วรดาก็ได้ไปดอนสวรรค์นะคะ ขึ้นเรือข้ามฟากดอนสวรรค์นี่เป็นตำนานของผาแดงนางไอ่นะคะ ของเมืองสกลนครนะคะ ขอให้ท่านดูในคลิปวิดีโอ ถ้าท่านถูกใจอะไรก็กดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยนะคะ และวันนี้วรดาก็มีอีกคลิปหนึ่งที่จะลงให้ท่านคืออยู่นะคะ ดอนสวรรค์เลยนะคะ เรียกว่าดอนสวรรค์เป็นในนั้นเลยนะคะ เป็นตำนานของผาแดงนางไอ่นะคะ ที่ไม่ถล่มลงในพื้นบาดาลนะคะ อันนี้โบราณเล่ามานะคะ เดี๋ยววรดาลงคลิปเสื้อผ้าแล้ววรดาจะลงคลิปให้ท่านชมอีกนะคะ เป็นอยู่ในดอนสวรรค์เลยนะคะ ถ้าท่านมีบุญวาสนาก็จะได้ดูได้ชมนะคะ ไปด้วยกัน ถ้าท่านมีโอกาสก็มา ถ้าท่านไม่มีโอกาสก็ดูในคลิปวิดีโอของวรดาได้นะคะ ถ้าถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้วรดาจะมาสตาร์ทเลยนะคะ เสื้อตัดมาใหม่ๆเลยนะคะ เสื้อผ้าของวรดารับรองไม่มีเก่านะคะ ไม่มีตกค้าง อันนี้เป็นผ้าคามแท้สกลนครเลยนะคะ อก 40 เสื้อรุ่นนี้จริงๆ วรดาขาย 1,600 บาท หรือลดอย่างมากก็ 1,400 1,300 นะคะ หน้าร้านนะคะ แต่ในไลฟ์เราวรดาให้ท่านเลยนะคะ 1,100 บาท ช่วงนี้ขายของอืดมากนะคะ โอท็อปปักษ์ใต้หรือโอท็อปจังหวัดอื่นก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เราก็ขายพอพยุงไปได้นะคะ 1,100 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมา อก 40 นะคะ ตัวนี้อก 40 นะคะ ใส่สบายๆเลยนะคะ สวยเป็นคามแท้นะคะ อัดกาวเรียบร้อยนะคะ ตัดด้วยงานช่างฝีมือ ตัดด้วยคุณแม่ท่านที่เก่งชำนาญงานแน่นอนนะคะ เราให้ท่าน 1,100 บาทนะคะ นัมเบอร์ 1 อก 40 นะคะ แขนแยกเรียบร้อย ใส่สบาย แขนน่ารักน่ารัก ใส่แบบนี้นะคะ ตีเกล็ดขึ้นมาตรงคอนี่นะคะ สวยค่ะ วรดาให้ท่านพิเศษเลยนะคะ 1,100 บาท ผ้าเป็นลายเสียบสวยงามสุดๆเลยนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ ก็ยังมีนะคะ ก็ให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ ลายสวยลายงามแขนบอลลูนนะคะ แต่หลายคนมาอยากได้แต่ว่าอกไม่พอดีนะคะ ก็เลยยังไม่มีเจ้าของ อันนี้อก 42 นะคะ หากท่านใดสนใจมาเลย วรดาก็แบ่งปันราคาพิเศษสุดๆนะคะ อัดกาวเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อัดกาวเรียบร้อย ดูสีดูสวยดูความงามนะคะ ละเอียดอ่อน ซื้อที่อื่นไม่ได้นะคะ ราคานี้ซื้อวรดาขายราคามิตรภาพ 1,100 บาทเช่นกันนะคะ หากท่านใดสนใจ อันนี้อก 42 นะคะ ใส่สบายสบาย สวยงามเป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะ 1,100 บาท ขายชิวๆ ขายพอได้เงินมาหมุนนะคะ ได้ค่าผ้าค่าช่างก็หมุนเวียนกันไปนะคะ เราต้องดูแลกันไปนะคะ ช่างดูแลเรา เราดูแลช่างนะคะ อ่ะ โอเค ตัวนี้ก็สวยนะคะ ผ้าที่วรดายกมีจริงพร้อมขายนะคะ หากท่านเข้ามา ท่านก็จะได้สินค้าแบบชัดเจนนะคะ สวยค่ะ 1,100 บาท เราให้ท่านไปเลยนะคะ สวยสุดๆ นัมเบอร์ 3 อก 42 เหมือนกัน เป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะ จัดเบาๆ จัดเบาๆ ให้ท่านเลยนะคะ สวยสุดๆนะคะ 1,100 บาท จัดมันๆ จัดพิเศษให้ท่านเลยนะคะ อก 42 นะคะ 1,100 บาทเท่านั้นเอง ขายสุดๆ ขายพิเศษให้ท่านนะคะ ฟังราคาแต่ละอกแต่ละเบอร์แต่ละอย่างนะคะ เราจะบอกราคาทุกอันทุกเคสเลยนะคะ ทุกตัวเลยนะคะ โอเค แล้วมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นอกใหญ่พิเศษเลยนะคะ ตัดใหญ่นะคะ ตัดใหญ่ อันนี้อกวรดาเขียนไว้ให้เรียบร้อย 44 นะคะ 44 จริงๆ ตัวนี้ต้องขาย 1,800 1,600 นะคะ เพราะว่าเสื้อตัวใหญ่ทรงคนละแบบอันคนละลายนะคะ เราก็จะมีการเพิ่มเติมของคุณแม่ท่านอีกนะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ 1,200 บาท อก 44 ใหญ่พิเศษนะคะ เสื้อตัวนี้ใหญ่พิเศษเลยนะคะ 1,200 บาทนะคะ อก 44 นะคะ ใหญ่พิเศษเป็นเสื้อสายฝน ใส่สบายสวยน่ารักใส่งามมากนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่าน 1,200 บาทนะคะ อกใหญ่ใหญ่พิเศษเลยนะคะ อัดกาวเรียบร้อยนะคะ อัดกาวเรียบร้อยด้วยงานฝีมือของช่างเราแน่นอนชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ 1,200 บาทนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้ยิ่งใหญ่พิเศษนะคะ ตัดใหญ่สำหรับคนที่อยากใส่นะคะ คุณแม่ๆค่ะ ท่านใดสนใจ อันนี้อก 46 นะคะ ใหญ่สวยงามพิเศษนะคะ อัดกาวเรียบร้อยนะคะ จาก 1,600 1,800 วรดาก็ให้ท่าน 1,200 บาทนะคะ ตัวใหญ่อกใหญ่พิเศษเลยนะคะ นัมเบอร์ 5 นะคะ 1,200 บาทนะคะ อัดกาวเรียบร้อย เป็นผ้าคามแท้ทอมือของสกลนครโดยตรงเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอน พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ ขอให้ท่านให้ที่อยู่มาชัดเจนเท่านั้น ท่านรอรับที่บ้านได้เลยนะคะ และวันนี้เราก็จะมาแบ่งปันควบคู่กันนะคะ อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ กระโปรงต่อสะโพกนะคะ จีบทวิตนะคะ จีบทวิตนะคะ สวย มีเชิงจกใส่นะคะ จริงๆ กระโปรงตัวนี้ขาย 1,100 วันนี้วรดาก็มาแบ่งปันท่านสุดๆ นะคะ ลดแล้วลดอีกพิเศษเลยนะคะ 850 บาทนะคะ สวยสุดๆ เลยนะคะ อยากเอาเงินมาหมุนก็ขาย ขายถูกๆ ไปเลยนะคะ เพื่อได้ค่าผ้าค่าช่าง เราจะได้ดูแลกันไปนะคะ กับช่างนะคะ อย่าใช้นี้ใช้คำว่าดูแลกันไป เพราะแค่ใช้คำว่าเลี้ยงคือเขาไม่ได้ทำอะไรให้เรา แต่อันนี้เราตอบแทนกันด้วยการดูแลกันไปนะคะ ช่างก็ดูแลเรา ถ้าช่างไม่ตัดเราก็ไม่มีผ้าขาย เราก็ไม่มีงานขายนะคะ เราก็พิเศษให้ท่าน 850 บาทนะคะ วรดาก็ได้มาแค่ 50 บาทเท่านั้น อันนี้คือราคาเต็มที่ให้เลยนะคะ พิเศษสุดๆ ดูแลกันไปกับช่างนะคะ เราอาศัยช่าง ช่างอาศัยเรา น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ ต้องใช้คำว่าแบบนี้ ถ้าใช้คำว่าเลี้ยงช่างไว้ไม่ได้ ถ้าจะเลี้ยงไว้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกคนก็ทำงานแลกเปลี่ยนกันนะคะ อันนี้คือความจริงที่วรดาพูดไม่ได้โกหก พูดตามสัจธรรมของความจริงแน่นอนค่ะ สวยเพิ่งมาวันนี้นะคะ ตัดด้วยงานฝีมืออัดกาวเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ดูทรงสะพายของวรดาสวยมากนะคะ จากคุณแม่งานฝีมือ ตัวนี้เอว 28 ยาว 34 จริงๆ ตัวนี้ต้องขาย 1,800 หรือ 1,600 วรดาเอาที่พออยู่ได้นะคะ ค่าช่างค่าผ้า อันนี้ให้ไปเลยนะคะ 1,200 บาทนะคะ ขายง่ายๆ ที่ไหนก็ขายไม่ได้ แม้แต่เขาตัดสำเร็จรูปมาส่งวรดายัง 1,300 แล้วนะคะ แต่อันนี้วรดามีช่างประจำร้านก็ขายให้ท่านพิเศษนะคะ 1,200 บาทนะคะ เอว 28 ขยายออกได้ถึง 30 หรือกว่านั้นนะคะ เราต้องขยายอีกนะคะ อันนี้พิเศษเลยนะคะ 1,200 บาทนะคะ สวยค่ะ ผ้าตัวนี้ผ้างานดีละเอียดนะคะ ดูนะคะ คุณแม่ท่านตัดด้วยงานฝีมือเหลือไว้เยอะนะคะ เราสามารถขยายออกอีกได้ ขยายออกอีกได้นะคะ รับรองสินค้าของเราเป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะ ใช้ผ้าสี่ตะกอตัดเลยนะคะ ตัวนี้ราคาเต็มของเขา 1,800 1,600 นะคะ เราให้ท่านหน้าไลฟ์ของเราเพียง 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ โอเค แล้วเรามาตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ที่ผ้าวรดายกขายนะคะ ไม่มีใครเอฟไป วรดาก็เอาไปตัด ตัดขึ้นมาเห็นไหมคะ นี่สวยงาม ลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคเห็นไหมคะ สวย อันนี้เอว 30 นะคะ ใส่ได้ถึง 32 วรดาแนะนำลูกค้าตลอดอยู่แล้วว่า ถ้าลายอย่างนี้ตัดขึ้นมาจะสวยหรู อัดกาวเรียบร้อยอย่างดีนะคะ ตัวนี้ราคาเต็มเขา 1,800 1,600 เราก็ให้ท่านเหมือนกัน 1,200 บาท สวย ท่านดูเลยนะคะ ลายนี้สวยงามมาก ลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคเห็นไหมคะ ตัวนี้ให้ท่านเลยนะคะ 1,200 บาท ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้าแท้แน่นอน ผ้าเค้นมือ ผ้าแฮนด์เมดของสกลนครนะคะ เป็นผ้าคาม ไม่ใช่ผ้าลาวนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าในประเทศไทยของเรานะคะ ผ้าหน้าเม็ดเต็มนะคะ ไม่ใช่ผ้าแบบว่าข้ามฟากมา ถ้าผ้าข้ามฟากมาจะเป็นผ้าแค่ 70 เซนหรือเรียกว่าเป็นหลานะคะ อันนี้เป็นเม็ดนะคะ 1,200 บาทนะคะ ชิวๆ สวยๆ มากๆ เลยนะคะ 1,200 บาทนะคะ วรดาจะยกให้ท่านนะคะ อันนี้เอว 34 นะคะ 34 สวยค่ะ ลายเข้มสวยงาม เป็นผ้าคามแท้สี่ตะกอ เนื้อละเอียดอ่อน ตัวนี้ยิ่งสวยนะคะ สีเข้มแม่ๆ คนที่อวบๆ หน่อยใส่สวยค่ะ จริงๆ อกใหญ่ เอวใหญ่อย่างนี้ขายไม่ได้ เพราะค่าช่างก็ปรับ แต่วรดาก็ให้นะคะ ให้ท่านราคาเดียวกัน 1,200 บาทนะคะ ให้ท่านราคาเดียวกัน เอว 34 นะคะ ตัวนี้เราแบ่งปันท่านไปเลยนะคะ นัมเบอร์ 9 นะคะ ตัวนี้นัมเบอร์ 9 ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ผ้าของวรดามีแต่ผ้าใหม่ๆ ผ้าไม่เคยออกงานไปไหนทั้งสิ้น ผ้าไม่เคยเอาไปตากแดดขายตลาดนัดนะคะ คือขายในร้านของวรดาอย่างเดียว ผ้าใหม่ๆ นะคะ ท่านเอาไปท่านก็จะได้ภูมิใจเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ผ้าหลังใครนะคะ ไม่ได้ใส่ผ้าหลังจากคนอื่นที่เอาไปใส่แล้ว เป็นผ้าใหม่ๆ เลยนะคะ เราจะขายด้วยความชัดเจนนะคะ ว่าสินค้าของเราแบบไหน สินค้าของเรามาจากไหนนะคะ เราขายด้วยความจริงใจให้ท่านทุกคนนะคะ 1,200 บาทนะคะ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ อันนี้ 36 นะคะ 36 ผ้าสวยงามมาก เห็นไหมคะ ผ้าลายต้นสน บวกรวงข้าวสะเก็ดคำ ผ้าตัวนี้หายากมาก ลายนี้ท่านดูเลยนะคะ ผ้าตัวนี้หายากมาก จริงๆ ผ้าตัวนี้ต้องขายเต็มที่อยู่ 1,400 นะคะ 1,400 แต่วรดาขอให้ท่านในราคาเดียวกันนะคะ พิเศษไปเลยนะคะ ใหญ่พิเศษนี้ 36 นะคะ วรดาขอให้ท่านราคาพิเศษ 1,300 บาทนะคะ ตัวนี้ เพราะถ้าใหญ่เราก็จะเพิ่มค่าตัดไปอีกนะคะ เราให้ท่านจากราคา 1,800 ให้ไปเลย 1,300 บาทตัวนี้นะคะ ตัวนี้เอว 36 นะคะ สุดๆ เลย ลายเห็นไหมคะ สะเก็ดคำบวก อันนี้เห็นไหมคะ งาม 1,300 บาทนะคะ ท่านใดสนใจนัมเบอร์ 10 นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายแน่นอน ขอให้ท่านทักเข้ามา ขอให้ท่านดูเลยนะคะ ว่าสินค้าผ้าคามแท้สกลนครโดยตรงทั้งหมดเลยนะคะ เราขายสินค้าด้วยความจริงใจและความซื่อสัตย์ อ้าว อีกรอบค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ โอเคนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เสียงเพลงก็ดังขึ้นมาแล้ว ไม่รู้สนุกอะไรกันนักกันหนานะคะ วันนี้เราก็มาแบ่งปันเป็นเสื้อผ้าคามแท้สกลนครและผ้าสปายจิตรลดาสกลนครแน่นอนเลยนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายเข้ามา หากท่านใดอยากได้ก็พูดคุยเข้ามาจากเบอร์โทร 0985142596 คือเบอร์โทรของวรดาพูดคุยได้นะคะ ถึงตอนบ่ายวรดาอาจจะไปทำงานที่สวนหรือจะไปแบบไหนเราก็ทักทายกันได้ ขอให้ท่านพูดคุยและโทรมานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่เมตตานะคะ เข้ามาซื้อมาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ